คดีนี้ค่ะณตอนนี้จะไปต่อหรือยุติการสอบสวนคะ
ยังไปต่อครับ
ยังไม่ถึงขั้นที่จะขอยกเลิกยุติใช่ไหมคะ
ยังครับยังครับ
แสดงว่าตอนนี้เรามีหลักฐานมีหลักฐานใหม่คะณจากวันที่สอง ตุลาที่ผบ.แถลงวันนั้นจนถึงวันนี้
มีเหตุผลใหม่ข้อเท็จจริงใหม่
ตำรวจยังยืนยันเรื่องน้องไม่สามารถเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้เอง ใช่ไหมครับท่านครับ
วันนี้ยังยืนยันนะครับถ้าเจ้าพนักงานสอบสวนนะครับผมที่คุยนะก็ยังยืนยันอยู่ หมัดเด็ดเดี๋ยว ยังไม่รู้หมัดเด็ดคืออะไรนะก็เอาใจเย็นๆ คงยังไม่ตอบเรื่องหมายจับนะครับบอกไว้แล้วว่าวันนี้ยังไม่มีวันนี้ยังไม่มีแต่พรุ่งนี้ไม่รู้
ผบ.คะวันนั้นผบ.เคยบอกว่าคือเรารู้แล้วล่ะว่ามันเห็นว่ามีใครเป็นผู้ต้องสงสัยก็เจอครบหมดแล้วมีคนมีตัวละครใหม่เข้ามาไหมคะหรือยังเป็นตัวละครเดิมๆ
ใช่ ตัวละครใหม่ใช่ไหม
มีตัวละครใหม่ไหมคะหรือ
พูดไปก็จะเป็นคำถามต่อไปนะ คงไม่ตอบเนอะคำถามนี้นะครับเพราะว่ามันก็ก็ผมพยายามบอกเท่าที่ได้นะครับบอกเท่าที่ได้เพราะถ้าพูดไปกลายเป็นว่าคนเขารู้จักเสร็จ เกี่ยวหมดเลยเดือดร้อนอีกไม่ใช่อย่างนั้น
จากไทยรัฐทีวีครับทนายตั้มเมื่อวานบอกว่ามีพยานสำคัญเรื่องไทม์ไลน์ลุงพลคนหนึ่ง
ชอบ เดี๋ยวชอบ
ตำรวจไม่ให้ความสำคัญสอบสวนแล้วต้องมีการดำเนินการครับท่านครับ
ต้องถามท่านที่พูดนะครับผมไม่ทราบ
งานนี้ต่อให้มีทนายเก่งๆ ก็เชื่อว่าพยานหลักฐานที่ตำรวจมีสามารถเอาผิดได้ใช่ไหมครับ
คือถ้าเราจะจับใครเราก็ต้องมั่นใจครับ การที่ใช้เขาผู้ต้องหาก็มีสิทธิ์จะใช้กลไกทางกระบวนการยุติธรรมต่อสู้คดี
แล้วหลังจากนี้จะมีการนำพยานมาเข้าเครื่องจับเท็จเพิ่มเติมไหมครับ
ก็เดี๋ยวต้องปรึกษาหารือกันอีกรอบ
ผบ.คะถามย้ำอีกครั้งค่ะตัวละครที่ยังเป็นกลุ่มเดิมไหมคะหรือเราพบคนใหม่
กลุ่มเดิมนี่รู้ด้วยเหรอว่าใคร
ที่ผบ.เคยพูดว่าวันณวันที่สองบอกว่าเราเห็นละเรารู้แล้วว่าตัวละครเป็นใคร
ครับ
ยังเป็น
ก็ผมคงจะตอบชัดเจนขนาดนั้นไม่ได้นะว่ามีเพิ่มไม่มีเพิ่มแต่ว่ามันก็ไม่ได้ปิดโอกาส ว่าจะมีเพิ่ม
ท่านครับบอกกับ เกี่ยวกับคดี
กำลังสืบสวนสอบสวนอยู่ครับ
อีกนานแค่ไหนเหรอครับท่านครับ
ก็นานเท่าที่จำเป็นต้องทำ
สามเดือนเกินไปไหมครับหรือว่าครบปีตอนนี้แปดเดือน
นานเท่าที่จำเป็นนะครับ
ผบค่ะขออนุญาตนะคะอาจจะมีบางคนตั้งข้อสงสัยว่าเรายังไม่สามารถทำความชัดเจนของคดีชมพู่ได้ค่ะ
ครับ
ก็เลยไปเล่นลุงพลในเรื่องของพยานในเรื่องของบขสแทนตรงนี้ผบอยากจะชี้แจงอย่างไร
เออเรื่องอื่นเนี่ย คงไม่ได้เกี่ยวกับทีมสืบสวนสอบสวนคดีนี้นะครับก็เป็นเรื่องของส่วนอื่นเขาว่ากันไป ไม่ไม่ได้เกี่ยวกัน
ครับก็ขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายนะฮะ
คำถามสุดท้ายครับท่านครับผบครับถ้าเกิดคนร้ายที่คดีน้องชมพู่นั่งดูผบอยู่ตอนนี้ผบมีอะไรอยากบอกกับคนร้ายไหมครับ
ขออีกคำถามเดียวเท่านั้นนะฮะ
ยังย้ำคำเดิมไหมครับว่าคงนอนไม่หลับ
จริงๆคนทำผิดนะครับ ก็พูดกันไปหลายครั้งแล้ว ว่ายังไงเราไม่เลิก